สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันนะครับวันนี้ก็เป็นเกมฟุตบอลนะครับในวันศุกร์ที่ 23 มกราคม 2569 ครับผมตัวเลือกของผมวันนี้ครับไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสครับคาซาเพียเจอกับ AVS ฟุตบอลนะครับในเวลา 3:15 น.คาซาเพียเนี่ยอยู่ที่ 16 นะครับมีอยู่ 14 คะแนนนะครับโดยในบ้านเนี่ย 8 เกมยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอ 4 แพ้ 4 ส่วน AVS เนี่ยอันดับ 18 ครับมีแค่ 4 คะแนนนะครับในซีซั่นนี้ยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับทั้งในบ้านนอกบ้านนะครับเสมอ 4 แพ้ 14 นะครับ ล่าสุดเนี่ยคาซาเพียบุกไปแพ้ลิชบอนมาครับ 0-3 นะครับส่วน AVS Football เนี่ยแพ้อาโรกาคาทินครับ0-1 วันนี้เนี่ยตามโจทย์แล้วคาซาเพียนะครับเหนือกว่าที่ครึ่งชั้นนะครับแม้ว่าคาซาเพียอาจจะดูฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่เชื่อว่าน่าจะยังเหนือกว่าทีมเยือนอยู่พอสมควรครับสภาพทีมไม่มีปัญหาด้วยครับมีเจ็บแค่รายเดียวเท่านั้นที่เหลือสามารถเลือกใช้งานได้ทั้งหมดนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ภาพรวมคิดว่าคาซาเพียมีโอกาสที่จะทุบชนะไปได้ค่อนข้างสูงครับขอเลือกเชียร์เจ้าบ้านครับคาซาเพียครับ
สวัสดีแซมมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันศุกร์ที่ 23 มกราคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับตัวเดียวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกลาลิกาสเปนนะครับเป็นคู่ของเรบันเต้นะครับพบกับเอลเช่ครับเรบันเต้เองตอนนี้อยู่อันดับที่ 19 ก็คือรองบ๊วยนั่นเองนะครับเล่นมา 19 นัด มีอยู่ 14 แต้มเท่านั้นเองนะครับขณะที่ทางด้านเอลเช่อยู่อันดับ 8 ครับเล่นมา 20 นัดมีอยู่ 24 แต้มนะครับแต่ว่าทางด้านของ เรนเต้เองผลงาน 5 นัดหลังสุดเนี่ยดูดีขึ้นนะครับโดยการเป็นการชนะ 1 เสมอ 2 และก็แพ้ 2 เกมล่าสุดของเรนเต้เองเป็นเกมที่บุกไปแพ้เรอัลมาดริด0-2 ขณะที่ทางด้านเอลเช่เอง 5 นัดหลังสุดเนี่ยเหมือนเลมันเต้เป๊ะเลยนะครับเป็นการชนะ 1 เสมอ 2 และก็แพ้ 2 เกมล่าสุดของเอลเช่เป็นเกมที่เล่นในถิ่นเสมอกับทางด้านเซบีย่า2-2 นะครับแล้วก็สถิติเก่าๆคู่นี้เนี่ยทางด้านของเรมันเต้เองเนี่ยไม่ได้เป็นรอง เอลเช่เลยนะครับโดยเฉพาะเกมในถิ่นของตัวเองนะครับตามโจทย์เนี่ยอยู่ฝั่งไหนก็ได้ผมยังดูว่าเลนเต้ในถิ่น สู้ได้ครับนัดนี้ไม่น่าแพ้ครับคู่นี้ผมเชียร์ไปที่ เลมันเต้ครับสวัสดีค
สวัสดีแฟนๆมอนเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้ไปที่ศึกฟุตบอลเซกุนด้าของสเปนนะครับ เป็นเกมคู่ระหว่างมาลาก้าพบบูโกส ลงสนามเวลา 2:30 น.นะครับ เจ้าถิ่นมาลาก้าครับ 22 นัด 35 คะแนน ขณะที่บูโกส 22 นัด 35 คะแนนเช่นเดียวกันนะครับ กับผลงานที่ผ่านมาครับมาลาก้า 5 เกมหลังสุดชนะรวดนะครับ ฟอร์มยอดเยี่ยมมาก ล่าสุดบุกชนะกอร์โดบามา 1-0 ส่วนบูโกสนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ เกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะอูเอสกามา 1-0 ครับ ซึ่งสถิติคู่นี้เจอกันเนี่ย 5 ครั้งหลังสุดบูโกสไม่แพ้เลยนะครับ ชนะ 2 เกมแล้วก็จบด้วยการเสมอกัน 3 เกมครับ วันนี้เงื่อนไขก็ให้ทางมาลาก้านะครับเหนือกว่าเล็กน้อย ซึ่งฟอร์มช่วงหลังอาจจะดีกว่าก็จริงนะครับ แต่ภาพรวมเนี่ยเชื่อบูโกสทีมเยือนไม่เป็นรองเลยนะครับ ยิ่งไปดูเกมเยือนพวกเขาก็แข็งแกร่งพอสมควรครับ เป็นบอลที่สูสีนะครับ โอกาสออกได้ 3 หน้าก็ลุ้น 2 หน้าดีกว่านะครับ คู่นี้เลือกไปที่บูโกสครับ
สวัสดีครับ ฟุตบอลที่หยิบมาฝากกันเป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้เปิดบ้านเจอเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นดาร์บี้ดูดีกว่าครับผมชนะ 1 ประตูแฮปปี้ทันทีนะครับอาจจะเหนือกว่านิดเดียว หรืออาจจะมีโอกาสขยับไปมาได้ก็แล้วแต่เงื่อนไขนะครับดาร์บี้อันดับ 10 เวสต์บรอม 19 ครับผมเจ้าถิ่นเนี่ยเป็นทีมเกือบๆจะกลางตารางแล้ว แต่ก็ยังได้ลุ้นเพลย์ออฟนิดหน่อยในช่วงครึ่งซีซั่นหลังต้องท็อปฟอร์มจริงๆนะครับขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนเวสต์บรอมเนี่ยที่ 19 ต้องบอกว่าน่าผิดหวังในเรื่องของภาพรวมในการออกสตาร์ทช่วงหลังผมถือว่ากระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับผมถือว่าเป็นทีมที่จริงๆชื่อชั้นเขาโอเคอยู่แล้ว แต่ว่าปีนี้หลุดฟอร์มไปเท่านั้นเอง รวมๆแล้วนะครับผมว่าจะเป็นเกมที่สนุกสูสีครับแต่ว่าดาร์บี้ได้เปรียบกับการเล่นในถิ่น และนี่เป็นช่วงที่เวสต์บรอมมาตรฐานรวมๆเนี่ยผมว่าระยะยาวก็ยังไม่ได้เชื่อถืออะไรได้มากมายนะครับฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าถิ่นครับที่อย่างแย่คือเสมอ ถ้าเลือกได้ก็เลือกแบบกำแพงเหนือกว่านิดเดียว หรือถ้าเกิดมีกำแพงเสมอไหนเสมอกันเนี่ยก็โอเคเลยนะครับ และเอาใจช่วยไปที่เจ้าถิ่นนะครับ ผมคิดว่าแกะเขาเหล็กเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าครับ ขอมองไปที่เจ้าถิ่นดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับผมและนี่คือทั้งหมดของพวกเราครับ มีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีครับ